ไม่ว่าผลพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแล้วครับ คุณพิธาจะโดนคดีหุ้นสื่อ itv หรือไม่ ตอนนี้ต้องแยกเป็น2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือถือหุ้นสื่อ itv จริงหรือเปล่า เรื่อง2คือแล้ว itv เนี่ยยังเป็นสื่ออยู่ไหม ก่อนอื่นเลยไม่พูดถึงกกต.คงไม่ได้นะครับ คุณพิธาเนี่ยทำหน้าที่สสมาแล้ว4ปีนะครับ ทำไมเพิ่งมาผิดตอนที่เขาเป็นแคนดิเดตนายก และตอนเขาสมัครสสใหม่ๆเขาไม่ผิดเหรอครับ ซึ่งกกต.เนี่ยได้รางวัลถึง2รางวัลด้วยกัน รางวัลแรกนะครับกกต.เนี่ยคว้ารางวัลหน่วยงานที่มีความโปร่งใสที่สุด นอกจากนั้นนะครับกกต.ยังเข้ารับรางวัลหน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงสุดหลังคว้า 89.19 คะแนน ในกลุ่มองค์กรอิสระ ถ้าคุณพิธาผิดเนี่ยกกต.ก็ต้องผิดครับ เพราะปล่อยให้คนที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นสสทำงานมาถึง4ปีด้วยกัน ทีนี้มาต่อที่ว่าคุณพิธาจะโดนเรื่องสื่อหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกครับต้องแบ่งเป็น2ประเด็น ถือหุ้นสื่อจริงไหม2คือ ITV ยังเป็นสื่ออยู่หรือเปล่า ข้อ1ก่อนถือหุ้นสื่อจริงไหม เรื่องหุ้นเนี่ยมันเริ่มจากคุณพ่อของคุณพิธานะครับ ที่มีหุ้นสื่อ ITV แต่พอคุณพ่อเสียชีวิต ก็เหมือนหลายๆครอบครัวครับก็ต้องตั้งผู้จัดการมรดก ซึ่งครอบครัวคุณพิธาก็ตั้งคุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดก เหมือนบ้านผมตอนคุณพ่อเสีย ก็ตั้งพี่สาวเป็นผู้จัดการมรดก ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับ ตอนที่คุณพ่อหรือคุณแม่คุณเสียไปเนี่ยคุณก็ต้องตั้งคนในบ้านเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก แต่ประเด็นคือผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ จริงๆเรื่องนี้ผมถามเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นทั้งทนายอัยการผู้พิพากษามาแล้วนะครับทุกคนบอกเหมือนกันว่าผู้จัดการมรดกนั้นไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ แต่เดี๋ยวผมจะถามอีก2แหล่งที่น่าเชื่อถือมากครับนั่นก็คือ AI ที่ชื่อว่า ChatGPT แล้วก็ Bard ครับ เริ่มต้นที่ ChatGPT ก่อนนะครับผมถามว่าตามกฎหมายของประเทศไทยผู้จัดการมรดกเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของมรดกหรือไม่นะครับแล้วก็กดปุ๊บนี่มันก็ไปหาคำตอบมาให้ครับ เดี๋ยวรอคำตอบให้ครบทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ คำตอบคือตามกฎหมายของประเทศไทย ผู้จัดการมรดกไม่ถือว่าเป็นเจ้าของมรดก แต่เป็นบุคคลที่มีหน้าที่จัดการมรดกให้เป็นไปตามที่ผู้ มรณกรรมได้กำหนดไว้ในพินัยกรรม หรือตามที่กฎหมายกำหนด ChatGPT บอกว่าไม่ใช่ครับทีนี้ลองไปดู Bard ของ Google ดูบ้าง นี่ครับ Bard ของ Google นะครับเป็น AI คู่แข่ง ChatGPT นะครับ คำถามเดียวกันครับตามกฎหมายของประเทศไทยผู้จัดการมรดกถือว่าเป็นเจ้าของมรดกหรือไม่ แล้วก็กดตรงนี้ครับปุ๊บ รอคำตอบสักครู่นะครับ คำตอบคือไม่ผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดก แต่เป็นบุคคลที่มีหน้าที่จัดการมรดก ของเจ้าของมรดกแทนทายาท หรือผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1713 ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นเจ้าของมรดก ก็แปลว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น ITV ด้วยเช่นเดียวกัน และเมื่อไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น ITV ไอ้ข้อที่2นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยก็ยังได้ แต่ไหนๆทำแล้วก็ทำให้สุดเลยละกัน สมมุติว่าเขาให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของมรดก ก็คือคุณพิธาเนี่ยเป็นเจ้าของหุ้น ITV ทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาไม่อยากให้สสหรือว่านักการเมืองนั้นถือหุ้นสื่อ เพราะเขาเกรงว่าสสหรือว่านักการเมืองคนนั้นเนี่ยจะไปครอบงำสื่อ จะได้เปรียบในการทำประชาสัมพันธ์การทำการตลาด ซึ่งจะไม่แฟร์ต่อนักการเมืองคนอื่น ทีนี้ก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงกันครับ ITV เนี่ยปิดกิจการตั้งแต่ปี 2550 ผ่านมาแล้ว 16-17 ปีครับ ผมเนี่ยก็คงพูดแทนคนอื่นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องขอถามทุกคนนะครับรวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วย ว่าในช่วงก่อนการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยนะครับ ทุกคนได้ดูอะไรบ้างจาก ITV นะครับและทำให้คุณเนี่ยไปเลือกคุณพิธาหรือว่าพรรคก้าวไกล มีคุณพิธาเนี่ยไปออกช่อง ITV หรือบริษัทลูกของ ITV บ้างไหม มีไปออกดีเบตของ ITV ตอนไหนหรือเปล่าที่ผมไม่เคยเห็น มีเว็บไซต์ หรือว่ามีหนังสือพิมพ์หรือว่ามีนิตยสารหรือว่ามีอะไรก็ตามที่คุณอ่านแล้วปุ๊บโอ้โหเนี่ยต้องไปเลือกคุณพิธาและพรรคก้าวไกล ที่มาจาก ITV มีบ้างไหมครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คนอื่นคิดเห็นยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไร้สาระมาก เพราะมันตกตั้งแต่ข้อหนึ่งแล้วคือคุณพิธานั้นไม่ใช่เจ้าของหุ้น ITV เพราะเป็นเพียงผู้จัดการมรดก เมื่อข้อหนึ่งไม่ผ่านก็ไม่ต้องไปข้อ2ด้วยซ้ำ แต่ต่อให้ไปข้อ2 ITV นั้นก็ไม่ได้เป็นสื่อมานานมาก16ปีแล้ว แต่สิ่งที่กกต.หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญควรทำนั้น คือหาคนที่พยายามทำให้ ITV นั้นกลับคืนชีพขึ้นมาต่างหากครับ ว่าทำทำไม สุดท้ายมีโบนัสให้ครับ องค์กรอิสระมาจากไหน นี่คือ10ปีที่ผ่านมาครับ ข้างบนเหมือนเดิมข้างล่างเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ชื่อจากสนช.เป็นสวครับสวแต่งตั้งองค์กรอิสระทั้งหมด ตั้งแต่สตง.ปปช.กสม.กกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญครับ สรุปรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับ สวนั้นมีอำนาจเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดครับ คำถามคือในเมื่อองค์กรอิสระนั้นถูกเลือกมาทั้งหมดเลยเนี่ยคุณว่ามันอิสระจริง ๆ หรือเปล่าครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอยู่ 9 คนด้วยกันนะครับ มีประชาชนเลือกมา0คนครับ ถูกแต่งตั้งมาทั้งสิ้น คำถามคือทำไมเขาถึงมีอำนาจมากกว่าประชาชน 14 ล้านคน ทำไมคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกเลย ถึงมีสิทธิ์ ถึงมาบอกคนที่ประชาชนเลือกมาว่าให้หยุดทำงานว่าให้พ้นออกจากตำแหน่ง ใครคิดว่าแบบนี้มันผิดปกติบ้างครับ และใครเห็นด้วยบ้างว่าเราควรจะยุบองค์กรอิสระเหล่านี้ได้แล้ว และคราวหน้าถ้าจะมีอีกต้องมาพิชไอเดียให้เราฟังก่อน จะปปช กกตศาลรัฐธรรมนูญ ต้องมา present ต้องมาหาเสียงให้ประชาชนได้เลือก ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าอำนาจในมือคุณเยอะเหลือเกิน ยิ่งอำนาจเยอะยิ่งต้องถูกคัดเลือกอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ ไม่ว่าผลพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแล้วครับ